สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผม วันนี้นะครับก็จะมา ตอบคอมเมนต์ น้องๆนะครับที่ถามว่าทำไม พี เอฟ ถึง ขายงัวออกหมดเนาะแต่ที่มาเห็นใน อิริยาบถแบบนี้คือ พี่เจี๊ยบจะกิน แกงส้ม พี่เจี๊ยบก็เลยต้องมาเก็บมะละกอครับมะละกอเก็บไปแล้วเห็นไหม ของที่เราปลูก เองในสวนนะครับถ้าเกิดใครตามพี่เอฟมาเรื่อยๆก็จะเห็นใช่ไหมว่า เราปลูกอะไรไว้บ้างนะครับผมมะละกอเรานี่ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยมีลูกไปแล้วนะครับผมไม่ลูกหมดนะแล้วก็เหลือแขกดำ ที่เรายังใช้อยู่นะครับฝรั่งฝรั่ง อ่านี่คือหญ้า อ่าลูซี่ ใช่ไหม นี่นะครับลูซี่นี่กำลังงามในฝนลงนะฮะ จะเก็บลูซี่ไปให้พี่เจี๊ยบแกงส้มก็ใช่เรื่อง พี่เจี๊ยบบอกมาเก็บชะอมให้หน่อย นะเราก็เลยต้องเข้าครัวเก็บชะอมกับข้าวมื้อเย็นครับแกงส้มนะวันนี้แกงส้ม ชะอมทอดนะครับผม มาเข้าเรื่องกันว่าทำไม นะครับถึงขายงัวหมดเพราะว่า ช่วงนี้ คนเลี้ยงงัวเยอะมากนะครับใครนึกอะไรไม่ออกก็เอ้าเลี้ยงงัวสิ ใครแนะนำอะไรใครไม่ได้ก็แนะนำเฮ้ยเลี้ยงงัวสิ ก็เลยกลายเป็นว่า พอคนเริ่มเลี้ยงงัวเยอะ ราคางัวมันก็เลยตก นะขายก็เริ่มยากนะครับเพราะว่าตัวเลือกเริ่มเยอะมันแต่มันก็เป็นผลดีนะครับเพราะว่าต้องแข่งกัน แข่งกันสร้าง ความใหญ่โตความสวยงามของงัวเนาะแต่คราวนี้ ก็จะกลายเป็นว่า พ่อค้างัว เขาก็จะซื้อเราในราคาที่ไม่ค่อยแพงมากนักนะครับ นี่ก็เลยมาดูว่าเอ๊ะทำไมพีเอฟถึงขายเพราะว่าหนึ่ง นะครับเพราะว่าเรื่องแรกเลยคือ พี เอฟ กำลังจะ ขยับขยาย เนื้อที่นะครับของฟาร์ม นะก็เลยต้อง เอาเอาสัตว์ใหญ่ออกไปก่อนนะครับว่าง่ายๆเลยนะ แล้วก็อีกใจหนึ่งก็คือ ตอนนี้ คนกำลังเห่อเลี้ยงงัวกันเยอะ นะครับในความคิดของ พี เอฟ เองนะนี่มาเล่าให้ฟังนะ คนกำลังเห่อเลี้ยงงัวกันเยอะ ตลาดมันก็เลยยังไม่นิ่งนะครับยังไม่นิ่งในที่นี้คือ คนที่เลี้ยงใหม่ๆเนี่ย ยังไม่มีประสบการณ์ พอเริ่มเลี้ยงเสร็จปุ๊บนึกอยากจะขาย นะครับนึกอยากจะขาย ก็ยัง ก็ยังแบบว่าพูดง่ายๆคือยังไม่เก่งกับพ่อค้า พอพ่อค้าเขาพูดอะไรมาก็ อ่ะตามนั้นประมาณนี้นะ เอออ่ะตามนั้นละกัน ราคาเท่านี้นะเอาตามนั้นตามพ่อค้าเลยแบบนี้นะครับผมรู้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะบอกว่า ก็จะมีกลุ่มเกษตรกรรุ่นเก่าๆเขาก็จะมีแนวคิดที่ว่าเฮ้ย เลี้ยงติดบ้านไว้อะ พอนึกอยากจะขายก็เฮ้ยก็อยากจะขายแล้วอะ เข้าใจอารมณ์ไหม อารมณ์คือเฮ้ยก็อยากจะขายแล้วอะ ไอ้คำว่าก็อยากจะขายแล้วนะเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเท่าไหร่ ก็ได้บางทีงัวมันตัวใหญ่มาก นะครับตัวผู้เงี้ยแม่วัวเงี้ยแม่ลูกเงี้ยตัวใหญ่มาก ความอยากจะขายไง แม่ลูก ราคา ราคานะมันน่าจะไปได้สักหกหมื่นอย่างนี้นะหกหมื่นหกหมื่นสามหกหมื่นแปดหกหมื่นหก แล้วแต่ไซส์ขนาดใช่ป่ะ เสร็จปุ๊บคนที่แบบว่าเฮ้ยก็อยากจะขายอ่ะมันก็จะไปในราคาที่เอาห้าหมื่นก็เอาแล้วไปไปไป อย่างเงี้ย เอาห้าหมื่นก็เอาแล้ว พอพ่อค้าไปดูบ้านนั้นมาโอ้โหตัวขนาดนี้เขายังขายห้าหมื่นเลย ไอ้ห่าของมึงตัวแค่นี้มึงจะขายห้าหมื่นได้ไง เอาไปสี่หมื่นสี่หมื่นไปปลายแล้วกันอย่างนี้ นะ และอีกกรณีหนึ่งคือ พอมาดูพ่องัวเรา เราบอกว่าโอ้โหพ่องัวตัวนี้เราซื้อมาสี่ปีแล้วนะครับอย่างเจ้านวลเจ้านวลพีเอฟซื้อมาสี่ปีแล้วนะใครที่ตามตามพีเอฟอยู่ก็จะรู้เนาะ เฮ้ยสี่ปีแล้วนะตอนซื้อเข้าอ่ะ ตอนซื้อเข้าอ่ะมันสี่หมื่น นะเมื่อสี่ปีที่แล้วนะตอนซื้อเข้าก็สี่หมื่น ตอนนี้พ่อค้างัวมาก็ยังให้เราสี่หมื่น ซึ่ง พ่อค้างัวบอก เฮ้ยก็คุณได้ลูกแล้วอ่ะแหม สี่หมื่นไม่ถือว่าขาดทุน ไงมันจะกลายเป็นคำว่าเฮ้ยสี่หมื่นไม่ถือว่าขาดทุนอย่างเงี้ย ซึ่งเพียบมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ดิ เราเลี้ยงงัวมันก็มี ค่าค่าเสื่อมค่าเสียเวลาหลายอย่างนะครับ เสียเวลาความเสี่ยงของเรา เยอะแยะมากมาย นะงั้นถ้าเกิดเราเลี้ยงสมมตินะสมมติว่าไอ้พ่องัวตัวนี้เสือกไม่ใช่พ่องัวที่เราซื้อมาเป็นงัวขุนล่ะ เราซื้อมาสี่หมื่นแล้วเราเลี้ยงสามปีสี่ปี แล้วเราแล้วเรายังจะขายสี่หมื่นอีกเหรอ ใช่ไหม อ่ามันก็ไม่ใช่ไงพอพ่อค้ามาพูดอย่างนี้เราก็เลยแบบ โหนี่คือการเอาเปรียบกันเห็นเห็น นะครับเอาเปรียบกันจริงๆมันเป็นอะไรที่รับไม่ได้ครับ เราเลยบอกเฮ้ยมันไม่ใช่มันแบบนั้นมันไม่ได้ มันจะมาสี่หมื่นเลยมันไม่ได้หรอกเพราะว่างัวมัน โตขึ้นทุกวันตัวมันก็ใหญ่กว่าเดิมนะ และแม่งัวเราเนี่ยเราก็มั่นใจแม่งัวเราก็อ้วนขึ้นนะครับลูกงัวเราก็โตขึ้น เรารอจนลูกงัวโตแม่งัวค่อนข้างที่จะอ้วนแล้วเราถึงขาย เขาก็ยังมาให้เราราคาถูกๆแบบนี้เราก็เลยแบบ มันมีปัจจัยหลายอย่างไง ทั้งตลาดมันไม่ค่อยจะแล่นเศรษฐกิจไม่ค่อยดี พีเอฟก็เลยตัดสินใจเอ๊ะ ช่วงนี้เราออกไปหมดก่อนเลยดีกว่าไหม แล้วก็ อะไรยังไงค่อยว่าอีกทีนึงเพราะว่าของมันหาเข้าเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม เออตอนซื้อเราไปอะ ซื้อเราไปเจ้านวลนะซื้อเราไปสี่หมื่น ตอนไปขายอะแล้วกันกำเงินไป ห้าหมื่นเกือบเกือบหกหมื่นหรือหกหมื่น
ของเจ้านวลไปอยู่กับเจ้าของใหม่
ได้จนไปซื้อตัวเจ้านวลคืนจากในกาดอะไม่ได้แล้วกัน ราคามันจะไปอีกเรื่องนึงเลยแบบริบๆเลย แบบนี้เนาะ เออแล้วก็เพียบก็มองว่าที่ตลาดข้างหน้ามันอาจจะยังแบบรวนอยู่ รวนอยู่เพราะว่า นี่แหละคนเลี้ยงเยอะ พอคนเลี้ยงเยอะมันก็จะรวน ราคามันก็จะยังไม่นิ่งไงก็เลยอ่ะเดี๋ยวรอราคานิ่งก่อนแล้วค่อยว่ากันและอีกอย่างหนึ่งนะครับในใจพีเอฟนะคือ โรค ระบาดมัน มันอาจจะยังควบคุมไม่ได้ดีนัก ไอ้โรคที่ที่อาจที่จะ ที่แบบไงที่ยังไม่ได้ระบาดมันก็จะระบาดอย่างปากเท้าเปื่อยอย่างเงี้ย พอมามันก็อาจจะระบาด มันมันระบาดทุกปีอยู่แล้วแต่มันก็อาจจะระบาดเพิ่มไปอีกเพราะว่า กลุ่มใหม่ๆก็จะยัง ไม่ได้ทำวัคซีนมั่งยังไม่รู้มั่งว่าต้องฉีดวัคซีนยังไงต้องรอให้หมอมาฉีดหมอไม่ว่างคิวไม่พออะไรอย่างเงี้ย อ่าโรคปากเท้าเปื่อยก็อาจจะ อาจจะหนัก สองลำปีที่ไม่เคยเป็นก็เป็นเพราะว่า เพราะว่างัวมันก็ต้องนำเข้ามาจากหลายๆที่ พี่ก็คิดว่าเออโรคมันก็อาจจะเข้ามาอีกหลายอย่าง นะตอนแรกอะพี่เอฟกะจะขายตั้งแต่ก่อน คุยกับพี่เจี๊ยบไว้แล้วว่าเฮ้ยจะขายตั้งแต่ก่อนที่โรคลัมปีจะมาแล้ว คือวางแผนและเตรียมจะขายแล้วแหละเพราะว่าพี่เอฟมีความรู้สึกว่าเฮ้ย พอคนเลี้ยงงัวเยอะคนเริ่มเห่อเลี้ยงงัวเยอะเนี่ย โรคระบาดมันต้องมานะ นะครับเพราะว่าเหมือนเมื่อก่อนที่ โรคงัวบ้าเข้ามาตอนงัวกำลังราคาดีใช่ไหมราคาก็ตกไป เฮ้ยเชอรี่ไทย เนี่ยเดินเก็บของ <laughs> เก็บเชอรี่ไทยกิน อมเปรี้ยวอมหวานนะ ชื่นใจ จะบอกว่า ก็จะขายตั้งแต่ตอน ก่อนลำปีแล้วแต่ก็ ไม่ทันไงลำปีเข้าซะก่อน อันนี้ก็เช่นกันพี่ไม่คิดว่าไม่รู้นะว่าจะมีโรคระบาดมาหรือเปล่าแต่ กันไว้เพราะว่า หนึ่งเราทำไม่ทันเพราะพี่เอฟกับพี่เจี๊ยบก็แค่สองคนงัวเป็นสัตว์ใหญ่ถ้าเกิดงัวมันป่วยงัวมันล้มแล้วมันตายขึ้นมา มันไม่ได้ลำบากเฉพาะพี่เอฟกับพี่เจี๊ยบไง มันลำบากคนทั้งหมู่บ้านต้องมาช่วยเรา ถ้าเกิดมันขายแล้วก็ต้องมาช่วยเราทำช่วยเราชำแหละแล้วก็ช่วยกันขาย ถ้ามันขายไม่ได้ต้องฝังก็ต้องมาช่วยเราจัดหานู่นนี่นั่นมาฝังอะไรเงี้ยคือคนก็ต้องมาช่วยเราอีก พี่ก็เลย น่าจะเก่งๆเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องหนึ่ง ราคายังไม่นิ่งนะ โรคระบาดที่มันเป็นโรคพื้นๆอยู่แล้วอย่างปากเท้าเปื่อยอะไรเงี้ยมันน่าจะมาหนักกว่าเดิมแล้วก็โรคตัวใหม่เราก็ยังไม่รู้ พี่ก็เลยปล่อยออกไปก่อน ดูทีท่าก่อนนะครับคือปล่อยให้เด็กรุ่นใหม่เห่อเลี้ยงกันก่อน เห่อเลี้ยงกันให้ให้นิ่งก่อน นะครับแล้วเราก็ ค่อยดูจังหวะแล้วเสียบเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคือกลับเข้าไปเหมือนเดิม อะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะช่วงนี้คนที่มีพื้นที่พร้อม นะ มีเวลาพร้อมมีพื้นที่พร้อมนะครับแล้วก็ มีหญ้ามีน้ำมีอะไรเงี้ยก็ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเพราะว่างัวมันก็กินหญ้ากินอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่มากนักเนาะ แต่อย่างของพี่เอฟเนี่ยพอหน้าแล้งช่วงนี้มันแล้งเลยเพราะว่าข้างล่าง นะในหมู่บ้านแหละมันจะมีเขามีข้างล่างกับข้างบนนะครับของพี่เอฟจะอยู่ติดเขาหน่อยตีนเขาหน่อยเขาอยู่ข้างบนพออยู่ข้างล่างเขา เขาทำเรื่องอ่าขอเจาะน้ำบาดาลใช่ไหม พอเจาะน้ำบาดาลเสร็จปุ๊บส่วนของพี่เอฟเนี่ยน้ำก็จะแห้งน้ำในสระแห้งเลย ปีนี้ก็แห้งน้ำในบ่อก็แห้งเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีน้ำพอที่จะมา ให้วัวกินก็ลำบากแล้วแล้วก็ รดหญ้ารดอะไรเงี้ยมันต้องรอเฉพาะหน้าฝนมันก็จะลำบากเราไป นะครับเราก็เลยอ่ะหยุดก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงเพราะว่าการจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย สิ่งหลักๆสำคัญคือเงิน <laughs> ของพีเอฟนะเจาะบ่อบาดาลพร้อมใช้นะครับใส่โซลาร์เซลล์ อยู่ประมาณสองแสนอย่างเงี้ย ขายงัวหมดฝูง เจาะบ่อบาดาลเสร็จปุ๊บเหลือเงินอีกนิดหน่อยซื้องัวได้อีกสักสองตัวแค่นี้ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วก็ประมาณนี้ใครที่อยากรู้ก็ประมาณนี้แหละครับพี่ก็คุยราคากับ พ่อค้างัวก็พ่อค้าก็เก๋ามาแล้วก็เก๋าไปนะครับ ผลสุดท้ายบทสรุปก็เลย ก็เลยต้องกลายเป็นว่า <coughs> กลายเป็นว่าพี่เอฟยื่นคำขาด ว่าต้องได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้อ่ะ พ่อค้าก็เลยต้องหันไปคุยกับพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบก็เลยกลายเป็นในคลิปจะเห็นว่าพี่เจี๊ยบเป็นคนดำเนินการนะน้องแทนเป็นคนถ่ายคลิปนะครับไม่ใช่พี่เอฟ น้องแทนเป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็พี่เจี๊ยบเป็นคนดำเนินการในการเดินลากจูงงัว นะพี่เอฟเลย พี่เอฟก็เลยยื่นคำขาดไปว่าต้องได้เท่านี้นะอะไรนะอะไรประมาณนี้ถ้าไม่งั้นจะไม่โอเคอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องให้พี่เจี๊ยบมาเป็นสื่อกลางพี่เจี๊ยบก็เหนื่อยไปนะครับแต่ก็ได้ราคาที่ ที่เรา ก็โอเคนะครับ ก็โอเคแต่ก็แบบต่อกันเป็นยิ่งกว่าขนมอะ อืมต่อร้องไปอีกราคาหนึ่งแต่เขาต่อลงมาอีกแบบ แบบห่างไกลกันลิบลับอะไรประมาณนี้ก็เลย ก็เลยต้องเอา เอาเก่ามาชนกันนะครับก็เลยได้ราคาออกมา อยู่ที่กลางๆนะครับอยู่ที่กลางๆก็ถือว่าพอไปได้ราคา ก็จัดว่าค่อนข้างถูกอะถูกแบบถูกถูกเลยอะถูกแบบเราหงุดหงิดอะแต่โชคดีที่ ที่เราถามว่าเราขาดทุนไหมไม่ขาดทุนเพราะว่าชุดนี้เป็นลูกเพาะเรามีแค่เจ้านวลตัวเดียวนะครับที่ซื้อเข้าเนาะก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองเอาไป ไปวิเคราะห์กันเองนะครับสำหรับน้องที่ถามมาว่าอยากรู้ข้อมูลแล้วจะเอาไปวิเคราะห์เองนะก็ลองเอาไปวิเคราะห์เองทาบทามกันเองดูรอบข้างเรานะครับว่ามันอะไรประมาณไหนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำฟาร์มผสมผสานเนี่ย ถ้าพื้นที่เราอะนะครับพี่เอฟก็ผสมผสานมาเหมือนกันเนาะ อ่าอะไรที่มันหนักๆใหญ่ๆเราตัดได้ก็ตัดออกไปก่อนนะครับเอาที่มันมันวนเวียนอยู่นะเพราะว่าสัตว์ใหญ่ยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งกินเยอะนะครับงัวตัวใหญ่มันก็กินเยอะหมูก็กินรองวัวลงมาอีกทีนึง ต่อให้หลายๆคนบอกว่าวัวไม่ได้ลงทุนอะไรหรอกกินหญ้า เอาจริงๆนะ เราก็ต้องหาพันธุ์หญ้าปลูกลงทุนแล้ว ถ้าเราเราต้องตัดหญ้าเราก็ต้องมีค่าน้ำมันตัดยนต์จะคือมันทุกอย่างมันลงทุนหมดนะครับอะไรที่มันลงทุนแล้วได้ได้คุ้มเอาคำนวณว่าเราได้คุ้มนะฮะ ก็ลุยไปครับแต่ถ้าเกิดคำนวณดูแล้วมัน มันบวกลบคูณหารออกมาแล้วมันเท่ากับศูนย์หรือหนึ่งอย่างเงี้ย แต่มีอีกส่วนหนึ่งที่ลงทุนไปแค่หนึ่งแต่ได้มาสิบหรือได้มาห้าเราไปลงทุนหนึ่งแล้วได้ห้าหรือได้สิบดีกว่าเนาะ อย่าไปลงทุนหนึ่งแล้วได้หนึ่งนะครับ มันไม่โอเค สำหรับคลิปนี้เพียบไปละ บ๊ายบาย